สิ่งที่ทำและเป็นสุขในชีวิตครับก็คือผมมีวิธีการทำง่ายๆครับผมจะถามตัวเองว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ย สนุกไหม ก็คือสมมุติว่า เวลาผมเขียนหนังสือครับ ผมก็จะถามว่าผมอ่านคอลัมน์ที่ผมเขียนแล้วเนี่ยผมสนุกไหมถ้าผมสนุกผมจะมีความสุขก็คือผมรู้สึกว่าผมความสนุกในการที่เราทำอ่ะมันมันเป็นสิ่งที่เราส่งต่อไปได้ครับส่งต่อไปสู่คนอื่นได้มันแค่มันมันไปพร้อมกับความสนุกความสุขเนี่ยมันไปพร้อมๆกันนั้นไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ครับเชื่อในพลานุภาพของสิ่งที่เราเป็นครับเช่นสมมติว่าเวลาเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเรามุ่งมั่นตั้งใจเราสนุกกับมัน มันเป็นเรื่องแบบ ที่ที่ส่งต่อกันได้ครับ แล้วก็ในในเชิง ความคิดสร้างสรรค์น่ะผมเชื่อว่ามีอาวุธ สำคัญที่สุดก็คือว่า สิ่งที่เราเชื่อ มัน ถ่ายทอดผ่านกระบวนการต่างๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำมันด้วยความสุข มันก็คล้ายๆกับว่าความสุขอ่ะมันออสโมซิสเนาะใช้แบบศัพท์วิทยาศาสตร์มันซึมเข้าไปใน ของที่เราทำอยู่ก่อนเสร็จปุ๊บพอเราส่งต่อมันไปมันเหมือนแบบสารที่เราออสโมซิสเข้าไปตอนแรกอ่ะมันก็ไปฟุ้งกระจายอยู่ในความคิดของเขา อนูของความสุขอ่ะมันกระจายผ่านสิ่งของแบบนี้ไปได้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงทำสิ่งที่ อยู่ในวิชาชีพสื่อสารมวลชนแล้วก็เป็นนักเขียนเป็นคนเขียนเพลงแล้วก็ทำงานโฆษณาเพราะผมเชื่อว่าผมสามารถส่งข้อความเหล่านี้ผ่านของแบบนี้ไปได้ ทำมันไปพร้อมๆกันครับวิธีการง่ายมากคือผมทำงานแบบสะสมแต้มเหมือนเหมือนกับเวลา ผมชอบผมชอบเก็บ ผมเป็นคนชอบเวลาไปห้างแล้วมีอะไรให้เก็บสะสมอ่ะผมร่วมสนุกเสมอเพราะผมรู้สึกว่ามัน มันมัน มันคล้ายกับชีวิตตัวเองครับเช่นเวลาผมจะเขียนหนังสือผมก็สะสมประเด็นไว้ เขียนเพลงผมก็เก็บไว้ผมเก็บเหมือนคล้ายๆเก็บแต้มใส่ใส่ตารางใส่เขาเรียกอะไรนะบัตรสะสมแต้มเสร็จปุ๊บเวลาเราเอาบัตรสะสมแต้มเมื่อมันครบจำนวนตามที่เราต้องการอ่ะ เราก็เอาบัตรนั้นอ่ะออกมาใช้แต่มันโชคดีกว่านั้น บัตรสะสมแต้ม ซึ่งเป็นความสุขของเราเนี่ย มันไม่มีช่องที่บอกว่าเมื่อไหร่มันครบ มันมี มันเต็มเมื่อเราคิดว่ามันเต็มผมเชื่อว่าคนที่มีความสุขในชีวิตอ่ะ มากหรือน้อย เป็นคนที่มีวิธีการเก็บที่แตกต่างกันผมว่ามันเป็นการบริหารจัดการครับทำให้ลดความกระวนกระวายใจในการอยากมีอ่ะ
อืม
ซึ่งผมว่าทุกคนอยากมีนะเราเป็นเราเป็นคนอ่ะเราก็ เราก็อยากมีรถดีๆเราก็อยากมี iPad แต่เราก็ต้องถามตัวเองว่าเราอยากแล้ว เราจะได้ใช้มันไหมและมันสมกับฐานะจริงๆของเราไหมอ่ะผมผมชอบใช้วิธีการเอามาหารวันที่ต้องใช้ครับง่ายมากเลยแล้วคุณก็จะพบสูตรว่ามันเหมาะสมไหมเช่น รถคันหนึ่งคุณจะซื้อมาคุณจะใช้มันกี่วันถ้าคุณหารแล้วแล้วคุณคิดว่า หารแล้วเหลือวันละสามร้อยห้าสิบแล้วคุณจ่ายได้วันละสามร้อยห้าสิบแสดงว่ามันคุ้มแต่ถ้าคุณมีกระเป๋าหนังหนึ่งใบแต่คุณได้ถือสองครั้งในราคา สามหมื่น บาทแสดงว่าคุณต้องจ่ายครั้งค่าถือมันวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน แสดงว่าคุณไม่คุ้ม นั้นก็วิธีการบริหารของพี่ใช้วิธีคำนวณครับเราสนุกสนานไปกับความต้องการของเราและสุดท้ายเราไปสรุป เราก็จะค้นพบว่าโอ้จริงๆแล้วความต้องการของเราอ่ะมันไม่ได้ซับซ้อนเลย และเราก็จะคลี่คลายออกไปความทุกข์ที่เรามีอยู่ในใจมันก็หายไปก็กลายเป็นแบบว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันก็ต้องการเท่านี้เองคือทุกคนชอบว่าเลือกของดีๆเลือกครั้งเดียวใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่าเลือกคุ้มๆน่ะเลือกครั้งเดียวเลือกให้คุ้มดิ
ที่เราใช้
เออที่เราใช้จริงๆครับการให้ความสุขกับคนอื่นอ่ะ ให้ให้พอเหมาะแล้วคนที่ได้รับอ่ะจะมันจะพอดีมันจะรู้สึกดีพอดีมันจะไม่รู้สึกอึดอัดเคยไหมเวลาใครให้อะไรเยอะๆแล้วอุ้ย แล้วเราจะอึดอัดมันเยอะไปแล้วแล้วตอบแทนไม่หมดตอบแทนไม่ไหวแล้วกลายเป็นบุญคุณกลายเป็นความทุกข์ ที่ยื่นมือไปสู่คนอื่นโดยที่เจ้าตัวไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำว่ามอบเยอะไปผมว่าเฮ้ยมอบความสุขที่กำลังดีอ่ะ ให้กำลังเหมาะกับทุกๆคนเท่าๆกันเออเป็นปรัชญาของผมการส่งต่อความพอดีอ่ะ เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่สำคัญ ไม่ใช่แค่ส่งต่อความสุขมันต้องส่งต่อแบบความสุขที่พอดีด้วยไปสู่คนอื่นในเวลา เวลาที่เขามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องให้มาก ก็ไปเลือกให้คนที่เวลาที่ขาดแคลนหรือคนที่มีเยอะอยู่แล้ว ก็แบ่งๆไปบ้างไม่ต้องคือไม่ต้องให้ทั้งหมดอ่ะคือคือบางคนบางคนความสุขบางคนของการความสุขของบางคนคือการทำบุญแต่ผมว่าทำบุญมากไปอ่ะก็เป็นความทุกข์นะ คือ บางคนก็บอกว่าสะสมบุญนะโอ้สะสมบุญไว้ชาติหน้าจะได้เกิดมาดีกว่านี้ผมว่าทุกข์แล้วผมว่าไม่ใช่
ไม่ฟังแล้ว
ผมว่าเนี้ยไม่ใช่แล้วและแต่ว่าผมก็จะรู้สึก ผมก็จะจะไม่มีวิธีการจัดการกับคนแบบนี้ด้วยการว่า ให้ความสุขเขาอีกรูปแบบหนึ่ง ลองพี่ลองไม่ทำบุญบ้างไหมพี่ลองไปไปดู ภูเขากับผมบ้างไหมแบบไม่ต้องทำบุญผมเคยนะผมก็เคยขับรถพาไปเที่ยวแล้วก็ ให้ดูภูเขา happy ไหม happy ไม่เห็นไม่เห็นต้องทำบุญเลย แล้วเขาเขาเขาจะไม่แต่ทำบุญนะดีนะเราจะเจอคนแบบคนบ้าสะสมบุญน่ะเราก็เราก็ต้องให้ให้ให้บางอย่างที่หยุดการสะสมบ้างหรือบางคนที่ที่ ที่มีความสุขกับการสะสมเงิน ผมก็ผมก็จะพาไปบอกว่าแล้วก็ ลองทำอะไรที่ไม่ต้องใช้เงินดูบ้างไหม แล้วคุณก็จะพบว่ามันมันมีได้ตั้งเยอะนะที่ไม่ต้องใช้เงินแล้วมีความสุขอ่ะ สมมติว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเข้ามาในชีวิตแล้วมันจะมันจะเกิดความทุกข์ไหม ถ้าถ้ามันเกิดความทุกข์มากก็จะไม่ทำ <laughs> คือไม่ก็เออเออมันยากมากนะก็อย่าไปยุ่งกับมันเออประมาณนี้แบบที่หนึ่งแต่ถ้าสมมติว่ามันต้องยุ่งเพราะมันเป็นเรื่องที่ต้องทำ พี่ก็จะทำให้มันทุกข์น้อยที่สุดด้วยการที่สนุกกับมันสนุกกับมันด้วยวิธีต่างๆครับเช่น ถ้ามันเป็นงานยากๆสมมติว่า ลูกค้าให้งานทำอู้ยากจังเลยไม่อยากทำเลยแต่มันยากแต่ลูกค้ามีบุญคุณลูกค้าแบบ นิสัยดีเห็นไหมมันเริ่มมีแบบปัจจัยอื่นๆมาเกี่ยวข้องลูกค้านิสัยดีลูกค้าเป็นคนดี แต่งานลูกค้าไม่ดีเลย <laughs> ยากจังผมก็จะผมก็จะบอกเขาว่าพี่ครับ พี่เป็นคนดีดีผมอยากทำงานให้พี่มากเลย ไอ้ตัวเนี้ยไม่ทำได้ไหมคือขอก่อนได้ไหมคือไม่ทำเขาบอกไม่ได้ต้องทำผมก็จะทำให้มันสนุกก็จะพยายามหาแง่มุมของมันในเรื่องที่ต้องทำเช่นเออการทำงานนี้เนาะมันอย่างน้อยก็มันก็ทำให้เจอคนใหม่ๆ ก็พยายามหาข้อดีมาทำให้เราจิตใจเรามีความสุขคือพยายามมองหาแง่มุมเล็กๆอ่ะที่มันมีข้อดีเอามาทำนุบำรุงจิตใจครับวิธีการเป็นแบบนี้ ในแก้วอ่ะ เวลาเกลือหล่นลงไปในแก้วน้ำแล้วน้ำมันเค็มใช่ไหมคนจะชอบมองว่าเกลือเป็นปัญหาของความเค็ม ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราตักเกลือออกจากน้ำไม่ได้ แต่เราใส่น้ำใหม่ลงไปได้ พี่ชอบมากเลยคือวันนี้มันเค็มใช่ไหมมีเกลืออยู่นั้นคุณตักออกมันก็มันยากอ่ะ คุณใส่น้ำเข้าไปน้ำก็ ล้นออกไปบ้างก็ใส่น้ำใหม่น้ำใหม่ก็เปรียบเสมือนความสุขที่คุณต้องใส่เข้าไปก็ใส่ลงไปน้ำใหม่มันก็ ไปทดแทนความเค็ม ความทุกข์ก็ค่อยเจือจางความสุขก็มากขึ้นแน่นอนไม่มี perfect ไม่มีใครมีน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ เทแล้วมีแต่ความสุขในชีวิตโอ้โหโคตรโชคดีเลยใครมีคนนั้นผมว่าไม่มีนะแต่ว่าคนที่มีความทุกข์น้อยดิรู้จักบริหาร ความทุกข์นั่นแหละคือคนที่มีความสุข เราต้องรู้วิธีรู้จักวิธีจัดการแต่ละหน้างานของเราซึ่งมันก็เลยหลอมให้เราเป็นคนแบบ สนุกกับการแก้ปัญหากับการวางตัวเราในแต่ละ แต่ละหน้าที่เราต้องใช้มันในอาชีพที่เรารัก คนที่เป็นนักเขียนทุกคนก็จะมีความรู้สึกคล้ายๆกันว่าเวลาเขียนไปแล้วพอผู้อ่านรู้สึกเหมือนกับที่เราอยากให้เขารู้สึกหรือรู้สึกเหมือนกับเราอ่ะมันคือความสุขที่สุดแล้วมันผ่านไปด้วยอะไรอ่ะมันผ่านไปด้วย ตัวอักษรมารวมตัวกัน ผ่านส่งผ่านอารมณ์ผ่านไปได้โดยที่ไม่ต้องมีตัวกลาง มันโคตรเจ๋งเลย ศิลปะมันคงอยู่มันมีคุณค่ากับมนุษยชาติ มากกว่าชีวิตเราเยอะเลย เรา เราได้รับแรงบันดาลใจจากเชคสเปียร์ ที่เราไม่รู้จักใครวะไม่รู้จักคือไม่ได้เป็นญาติอะไรกับเราเราได้รับแรงบันดาลใจจาก คน นักเขียนนักแต่งเพลงจอห์นเลนนอนรู้จักเรารู้จักจอห์นเลนนอนแต่จอห์นเลนนอนไม่รู้จักเราเราไม่ได้เป็นญาติจอห์นเลนนอนแต่ทำไมเพลงจอห์นเลนนอนถึงแบบเพลงบิทเทิลถึงมีอิทธิพลกับชีวิตเรา หรือเพลงของเฉลียง ที่ เรารู้จักเฉลียงแต่เฉลียงไม่ได้เป็นญาติเรา หรืองานเขียนของ นิ้วกลมเงี้ย เราไม่ได้เป็นญาตินิ้วกลมแต่ทำไมเฮ้ยมันเขียนแล้วมันดีจังเลย พี่รู้สึกแบบ นี่แหละคำว่าศิลปะยืนยาวอ่ะมันใช้ได้กับนิยามเนี้ยฉะนั้น ก็กลายเกิดการบทบทสรุปของตัวเราเองว่าเฮ้ยเราก็ทำงานศิลปะไง ทำงานศิลปะ เลี้ยงชีพชอบ ทำงานทำงานที่เรารักที่เราสนุกแล้วก็หางานที่เราชอบทำ แค่นี้เราก็ บริหารความสุขให้ชีวิตได้แล้วโดยที่โดยที่ เราไม่ต้องสุขมากนักก็ได้ เราก็บริหารมันให้พอดีพอดีอ่ะ เออ